สังขยาคุณนาม ศัพท์ที่เป็นเครื่องกำหนดนับนามนาม ชื่อสังขยา สังขยาแบ่งเป็นสองคือ ปกติสังขยาอย่างหนึ่ง ปุราณสังขยาอย่างหนึ่ง ปกติสังขยานับโดยปกติ เป็นต้นว่า 1 2 3 4 5 สำหรับนับนามนามให้รู้ว่ามีประมาณเท่าใด ปุราณสังขยาสำหรับนับนามนามที่เต็มในที่นั้นๆ คือนับเป็นชั้นๆ เป็นต้นว่า ที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า ปกติสังขยานี้ในคัมภีร์ศัพทศาสตร์ท่านแบ่งเป็นสองพวก คือ ตั้งแต่เอกะถึงจตุจัดเป็นสรรพนาม ตั้งแต่ปัญจะไปเป็นคุณนาม ส่วนปูราณสังขยาเป็นคุณนามอย่างเดียว วิธีนับปกติสังขยาอย่างนี้ เอกะหนึ่ง ทวิสอง ติสาม จตุสี่ ปัญจะห้า ฉะหก สัตตะเจ็ด อัฏฐะแปด นวะเก้า ทัสสะ10 เอกาทัสสะ11 ทวาทัสสะ ภารสะ12 เตระสะ13 จตุทัสสะ จุทัสสะ14 ปัญจทัสสะ ปนรสะ15 โสรสะ16 สตารสะ17 อัฏฐารสะ18 เอกูนวีสติ อุณวีสะ19 วีสะวีสติ20 เอกวีสติ21 ทวาวีสติ ภาวีสติ22 เตวีสติ23 จตุวีสติ24 ปัญจวีสติ25 ฉัพพีสติ26 สัตตวีสติ27 อัฏฐวีสติ28 เอกูณติงสะ อูณติงสะ29 ติงสะ ติงสติ30 เอกติงสะ31 ทวติงสะ ภัตติงสะ32 เตติงสะ33 จตุติงสะ34 ปัญจติงสะ35 ฉัตติงสะ36 สัตตติงสะ37 อัฏฐติงสะ38 เอกูนะจัตตาริสะ อูนะจัตตาริสะ39 จัตตาริสะ ตาริสะ40 เอกจัตตาริสะ41 ทเวจัตตาริสะ42 เตจัตตาริสะ43 จตุจัตตาริสะ44 ปัญจจัตตาริสะ45 ชะจัตตาริสะ46 สัตตจัตตาริสะ47 อัฏฐจัตตาริสะ48 เอกูนะปัญญาสะ อูนะปัญญาสะ49 ปัญญาสะ ปัญนาสะ50 สัตถี60 สัตติ70 อสีติ80 นวุติ90 สะตังร้อย สหัสสังพัน ทัสสะสหัสสังหมื่น สะตะสหัสสังลักขังแสน ทะสะสะตะสหัสสังล้าน โกติโกฏ เอกสังขยาเป็นเอกวจนะอย่างเดียว เอกสรรพนามเป็นได้ทั้งเอกวจนะและพหุวจนะตั้งแต่ทวิจนถึงอัฏฐารสะเป็นพหุวจนะอย่างเดียวเป็นสามลิง ตั้งแต่เอกูณวีสติจนถึงอัฏฐนวุติเป็นเอกวจนะอิตถีลิงอย่างเดียว แม้เข้ากับศัพท์ที่เป็นพหุวจนะลิงอื่นก็คงอยู่อย่างนั้นไม่เปลี่ยนไปตามสรุปสังขยา 1 จัดปกติสังขยาลงในนามศัพท์ดังนี้ ตั้งแต่เอกะ1ถึงจตุ4เป็นสรรพนาม ตั้งแต่ปัญจะ5ถึงอัฏฐนวุติ98เป็นคุณนาม ตั้งแต่เอกูณสัตตัง99ขึ้นไปเป็นนามนาม ปูรณสังขยาทั้งหมดเป็นคุณนาม 2 จัดปกติสังขยาลงในลิงค์ดังนี้ ตั้งแต่เอกะ 1 ถึงอัฏฐารสะ 18 เป็นได้สามลิงค์ ตั้งแต่เอกูณวีสติ 19 ถึงอัฏฐนวุติ 98 เป็นอิตถีลิงค์อย่างเดียว ตั้งแต่เอกูณสตัง 99 ขึ้นไป เป็นนปุงสกลิงค์อย่างเดียว เฉพาะโกฏิโกฏิเป็นอิตถีลิงค์ ปุราณสังขยาทั้งหมดเป็นสามลิงค์ 3 จัดปกติสังขยาลงในวจนะดังนี้ เอกสังขยาเป็นเอกวจนะอย่างเดียว เอกสรรพนามเป็นได้สองวจนะ ตั้งแต่ทวิ 2 ถึงอัฏฐารสะ 18 เป็นพหุวจนะอย่างเดียว ตั้งแต่เอกูณวีสติ 19 ถึงอัฏฐนวุติ 98 เป็นเอกวจนะอย่างเดียว เอกูณสตัง 99 ขึ้นไป เป็นได้สองวจนะ ปุราณสังขยาทั้งหมดเป็นเอกวจนะอย่างเดียว วิธีแจกปกติสังขยา เอกศัพท์แจกอย่างนี้ ปุงลิงค์เอกวจนะ เอโก เอกัง เอเกนะ เอกัสสะ เอกัสมา เอกัมหา เอกัสสะ เอกัสมิง เอกัมหิ อิตถีลิงค์เอกวจนะ เอกา เอกัง เอกายะ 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 นปุงสกลิงค์เอกวจนะ เอกัง เอกัง เอเกนะ เอกัสสะ เอกัสมา เอกัมหา เอกัสสะ เอกัสมิง เอกัมหิ เอกศัพท์นี้ถ้าเป็นสังขยาแจกอย่างนี้ ถ้าเป็นสรรพนามแจกได้ทั้งสองวจนะ เหมือนยศัพท์ แปลกกันเฉพาะอิตถีลิงค์เอกวจนะ จตุถีฉัฏฐีเป็นเอกิสสา สัตตมีเป็นเอกิสสังเท่านั้น ทวิ สอง อุภะทั้งสอง ทั้งสามลิงค์แจกอย่างนี้ ทะเว ทะเว ทะวีหิ ทวินนัง ทวีหิ ทวินนัง ทวีสุ อุโภ อุโภ อุโภหิ อุภินนัง อุโภหิ อุภินนัง อุโภสุ ติศัพท์สามทั้งสามลิงค์แจกอย่างนี้ ปุงลิงค์พหุวจนะ ตะโย ตะโย ตีหิ ตินนัง ตินนัง ตีหิ ตินนัง ตินนัง ตีสุ อิตถีลิงค์พหุวจนะ ติสโส ติสโส ตีหิ ติสนัง ตีหิ ติสนัง ตีสุ นปุงสกลิงค์พหุวจนะ ตีนิ ตีนิ ตีหิ ตินนัง ตินนัง ตีหิ ตินนัง ตินนัง ตีสุ จตุศัพท์สี่ทั้งสามลิงค์แจกอย่างนี้ ปุงลิงค์พหุวจนะ จัตตาโร จตุโร จัตตาโร จตุโร จตุหิ จตุนัง จตุหิ จตุนัง จตุสุ อิตถีลิงค์พหุวจนะ จะตัสโส จะตัสโส จตุหิ จตัสสันนัง จตุหิ จตัสสันนัง จตุสุ นปุงสกลิงค์พหุวจนะ จัตตาริ จัตตาริ จตุหิ จตุนัง จตุหิ จตุนัง จตุสุ ปัญจศัพท์ห้าทั้งสามลิงค์แจกอย่างนี้ ปัญจะ ปัญจะ ปัญจหิ ปัญจนัง ปัญจหิ ปัญจนัง ปัญจสุ ตั้งแต่ฉะ 6 ถึงอัฏฐารสะ 18 แจกอย่างนี้ เอกูณวีสะ 19 ในอิตถีลิงค์ แจกอย่างนี้ เอกูณวีสัง เอกูณวีสัง เอกูณวีสายะ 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 ตั้งแต่วีสะ 20 ถึงปัญญาสะ 50 แจกอย่างนี้ ตั้งแต่เอกูณวีสติ 19 ถึงอัฏฐติงสติ 38 และตั้งแต่เอกูณสตติ 69 ถึงอัฏฐนวุติ 98 แจกตามแบบอิการันในอิตถีลิงค์รติ ตั้งแต่เอกูณสัตถี 59 ถึงอัฏฐสัตถี 68 แจกตามแบบอีการันในอิตถีลิงค์นารี ปูรณสังขยาทั้งสามลิงค์ แจกอย่างนี้ ปุงลิงค์ ปฐโมที่ 1 ทุติโยที่ 2 ตติโยที่ 3 จตุโถที่ 4 ปัญจโมที่ 5 ฉัฏโฐที่ 6 สัตตโมที่ 7 อัฏฐโมที่ 8 นวโมที่ 9 ทัสสโมที่ 10 เอกาทัสสโมที่ 11 ทวาทัสสโม ปรสโมที่ 12 เตระสโมที่ 13 จตุทัสสโมที่ 14 ปัณณรสโมที่ 15 โสรสโมที่ 16 สัตตรสโมที่ 17 อัฏฐารสโมที่ 18 เอกูณวีสติโมที่ 19 วีสติโมที่ 20 อิตถีลิงค์ ปฐมาที่ 1 ทุติยาที่ 2 ตติยาที่ 3 จตุถี จตุถาที่ 4 ปัญจมี ปัญจมาที่ 5 ฉัฏฐี ฉัฏฐาที่ 6 สัตตมี สัตตมาที่ 7 อัฏฐมี อัฏฐมาที่ 8 นวมี นวมาที่ 9 ทัสมี ทัสมาที่ 10 เอกาทัสสี เอกาทัสสิงที่ 11 ทวาทัสสี ภารสีที่ 12 เตระสีที่ 13 จตุทัสสี จตุทัสสิงที่ 14 ปัณณรสี ปัณณรสิงที่ 15 โสรสีที่ 16 สัตตรสีที่ 17 อัฏฐารสีที่ 18 เอกูณวีสติมาที่ 19 วีสติมาที่ 20 นปุงสกลิง ปฐมังที่ 1 ทุติยังที่ 2 ตติยังที่ 3 จตุถังที่ 4 ปัญจมังที่ 5 ฉัฏฐังที่ 6 สัตตมังที่ 7 อัฏฐมังที่ 8 นวมังที่ 9 ทัสมังที่ 10 เอกาทัสมังที่ 11 ทวาทัสมัง ภารสมังที่ 12 เตระสมังที่ 13 จตุทัสมังที่ 14 ปัณณรสมังที่ 15 โสรสมังที่ 16 สัตตรสมังที่ 17 อัฏฐารสมังที่ 18 เอกูณวีสติมังที่ 19 วีสติมังที่ 20 สรรพนาม สรรพนามนั้นแบ่งเป็นสอง คือ ปุริสสรรพนามหนึ่ง วิเศษณสรรพนามหนึ่ง ปุริสสรรพนาม ปุริสสรรพนาม เป็นศัพท์สำหรับใช้แทนชื่อคนและสิ่งของที่ออกชื่อมาแล้วข้างต้น เพื่อจะไม่ให้เป็นการซ้ำซาก นับตามบุรุษที่ท่านจัดไว้ในอาขยาตเป็นสาม คือ ตศัพท์หนึ่ง ตุมหศัพท์หนึ่ง อัมหศัพท์หนึ่ง ตศัพท์ที่หนึ่งนั้นเป็นประถมบุรุษ บุรุษที่หนึ่งสำหรับออกชื่อคนและสิ่งของที่ผู้พูดออกชื่อถึง ตุมหศัพท์ที่สองนั้นเป็นมัธยมบุรุษ บุรุษที่สองสำหรับออกชื่อคนที่พูดกับเรา อัมหศัพท์ที่สามนั้นเป็นอุตตมบุรุษ บุรุษที่สามสำหรับใช้ออกชื่อผู้พูดเอง วิเสสนสรรพนาม วิเสสนสรรพนามนั้นคล้ายๆ กับคุณนาม แต่มีวิธีแจกไม่เหมือนคุณนาม แบ่งเป็นสอง คือ อนิยมหนึ่ง นิยมหนึ่ง ศัพท์เหล่านี้คือ ยะ อัญญะ อัญญตระ อัญญตมะ ปะระ อปะระ กตระ กตมะ เอกะ เอกจะ อุภยสัพพะ กิง เป็นอนิยม ตะ เอตะ อิมะ อะมุ เป็นนิยม วิเสสนสรรพนามสองอย่างนี้เป็นได้ทั้งสามลิงค์ในสรรพนามทั้งปวงไม่มีอาลัปนะ วิธีแจกปุริสสรรพนาม ตะศัพท์ในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ โส เต ตัง นัง เต เน เตนะ เตหิ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง ตัสมา อัสมา ตัมหา เตหิ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง ตัสมิง อัสมิง ตัมหิ เตสุ ตะศัพท์ในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ สาตา ตัง นัง ตา ตายะ ตาหิ ตัสสา อัสสา ติสสา ติสายะ ตาสัง ตาสานัง ตายะ ตาหิ ตัสสา อัสสา ติสสา ติสายะ ตาสัง ตาสานัง ตายัง ตัสสัง อัสสัง ติสสัง ตาสุ ตะศัพท์ในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ ตัง ตานิ ตัง นัง ตานิ เตนะ เตหิ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง ตัสมา อัสมา ตัมหา เตหิ ตัสสะ อัสสะ เตสัง เตสานัง เนสัง เนสานัง ตัสมิง อัสมิง ตัมหิ เตสุ ตะศัพท์เป็นได้ทั้งปุริสสรรพนามและวิเสสนสรรพนาม ถ้าเรียงไว้ตัวเดียวแปลว่าเขามันเป็นต้น เป็นปุริสสรรพนาม ถ้าเรียงนามนามหรือตุมหะอัมหะศัพท์ไว้ด้วยแปลว่านั้นเป็นวิเสสนสรรพนาม ตุมหะ ท่าน ทั้งปุงลิงค์และอิตถีลิงค์แจกอย่างเดียวกันอย่างนี้ ตะวัง ตุวัง ตุมเห โว ตัง ตะวัง ตุวัง ตุมเห โว ตะยา ตะวะยา เต ตุมเหหิ โว ตุยหัง ตุมหัง ตะวะ เต ตุมหากัง โว ตะยา ตุมเหหิ ตุยหัง ตุมหัง ตะวะ เต ตุมหากัง โว ตะยิ ตะวะยิ ตุมเหสุ อัมหะ เรา ทั้งปุงลิงค์และอิตถีลิงค์แจกอย่างเดียวกันอย่างนี้ อะหัง มะยัง โน มัง มะมัง อัมเห โน มะยา เม อัมเหหิ โน ไมหัง อัมหัง มะมะ มะมัง เม อัมหากัง อัสมากัง โน มะยา อัมเหหิ ไมหัง อัมหัง มะมะ มะมัง เม อัมหากัง อัสมากัง โน มะยิ อัมเหสุ วิธีแจกวิเศษณสรรพนามอนิยมยศัพท์ใดในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ โย เย ยัง เย เยนะ เยหิ ยสะ เยสัง เยสานัง ยัสมา ยัมหา เยหิ ยัสสะ เยสัง เยสานัง ยัสมิง ยัมหิ เยสุ ยศัพท์ใดในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ ยา ยา ยัง ยา ยายะ ยาหิ ยสา ยาสัง ยาสานัง ยายะ ยาหิ ยสา ยาสัง ยาสานัง ยัสสัง ยาสุ ยศัพท์ใดในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ ยัง ยานิ ยัง ยานิ เยนะ เยหิ ยัสสะ เยสัง เยสานัง ยัสมา ยัมหา เยหิ ยัสสะ เยสัง เยสานัง ยัสมิง ยัมหิ เยสุ ศัพท์เหล่านี้แจกเหมือนยศัพท์ อัญญะอื่น อัญญตระคนใดคนหนึ่ง อัญญตมะคนใดคนหนึ่ง ปะระอื่น อปะระอื่นอีก กตระคนไหน กตมะคนไหน เอกะคนหนึ่ง พวกหนึ่ง เอกจะบางคนบางพวก อุภยะทั้งสอง สัพพะทั้งปวง อิตระนอกนี้ กิงศัพท์มีหลักดังนี้ 1 การแจกกิงศัพท์ให้แปลงกิงเป็นกะแล้วแจกแบบยศัพท์ทั้งสามลิงค์ยกเว้นนปุงสกลิงค์ปฐมาวิภัตติและทุติยาวิภัตติเอกวจนะมีรูปเป็นกิง แปลเป็นนามนามบ้างวิเศษณะบ้างในปุงลิงค์และอิตถีลิงค์แปลว่าใคร คนไหนในนปุงสกลิงค์แปลว่าอะไร 2 ถ้ามีจิต่อท้ายแปลว่าน้อย บางคนบางสิ่งหรือเป็นคำให้ว่าซ้ำกันสองหน เช่น โกจิ ชายบางคนหรือใครๆ กาจิอิตถีหญิงบางคนหรือหญิงไรๆ กิญจิวัตถุวัตถุน้อยหนึ่งหรือวัตถุบางสิ่ง ถ้าเป็นพหุวจนะแปลว่าบางพวกบางเหล่า เช่น เกจิชนาชนทั้งหลายบางพวก กาจิอิตถีหญิงทั้งหลายบางพวก กานิจิกุลานิตระกูลทั้งหลายบางเหล่า 3 ถ้ามียะนำหน้าจิต่อท้ายแปลว่าคนใดคนหนึ่ง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง อย่างใดอย่างหนึ่ง เป็นต้น ถ้าเป็นพหุวจนะแปลว่าพวกใดพวกหนึ่ง เหล่าใดเหล่าหนึ่ง 4 กิงศัพท์เป็นนามศัพท์ก็มี เป็นนิบาตก็มี ในที่นี้หมายเอากิงศัพท์ที่เป็นนามศัพท์แจกด้วยวิภัตติทั้งเจ็ดได้ วิธีแจกวิเศษณสรรพนาม นิยม เอตศัพท์นั่นในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ เอโส เอเต เอตัง เอนัง เอเต เอเตนะ เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง เอตัสมา เอตัมหา เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง เอตัสมิง เอตัมหิ เอเตสุ เอตศัพท์นั่นในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ เอสา เอตา เอตัง เอนัง เอตา เอตายะ เอตาหิ เอตัสสา เอติสา เอติสายะ เอตาสัง เอตาสานัง เอตายะ เอตาหิ เอตัสสา เอติสา เอติสายะ เอตาสัง เอตาสานัง เอตัสสัง เอติสัง เอตาสุ เอตศัพท์นั่นในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ เอตัง เอตานิ เอตัง เอนัง เอตานิ เอเตนะ เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง เอตัสมา เอตัมหา เอเตหิ เอตัสสะ เอเตสัง เอเตสานัง เอตัสมิง เอตัมหิ เอเตสุ อิมะศัพท์นี้ในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ อะยัง อิเม อิมัง อิเม อิมินา อะเนนะ อิเมหิ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง อิมัสมา อิมัมหา อัสมา อิเมหิ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง อิมัสมิง อิมัมหิ อัสมิง อิเมสุ อิมะศัพท์นี้ในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ อะยัง อิมา อิมัง อิมา อิมายะ อิมาหิ อิมิสสา อิมิสายะ อัสสา อิมาสัง อิมาสานัง อิมายะ อิมาหิ อิมิสสา อิมิสายะ อัสสา อิมาสัง อิมาสานัง อิมิสัง อัสสัง อิมาสุ อิมะศัพท์นี้ในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ อิทัง อิมานิ อิทัง อิมัง อิมานิ อิมินา อะเนนะ อิเมหิ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง อิมัสมา อิมัมหา อัสมา อิเมหิ อิมัสสะ อัสสะ อิเมสัง อิเมสานัง อิมัสมิง อิมัมหิ อัสมิง อิเมสุ อมุศัพท์โน้นในปุงลิงค์แจกอย่างนี้ อมุ อะมู อะมุง อะมู อะมุนา อะมูหิ อะมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง อะมุสมา อะมุมหา อะมูหิ อะมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง อะมุสมิง อะมุมหิ อะมูสุ อะมุศัพท์โน้นในอิตถีลิงค์แจกอย่างนี้ อะมุ อะมู อะมุง อะมู อะมุยา อะมูหิ อะมุสสา อะมูสัง อะมูสานัง อะมุยา อะมูหิ อะมุสสา อะมูสัง อะมูสานัง อะมุสสัง อะมูสุ อะมุศัพท์โน้นในนปุงสกลิงค์แจกอย่างนี้ อะทุง อะมูนิ อะทุง อะมูนิ อะมุนา อะมูหิ อะมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง อะมุสมา อะมุมหา อะมูหิ อะมุสสะ อะมุโน อะมูสัง อะมูสานัง อะมุสมิง อะมุมหิ อะมูสุ อะมุศัพท์แปลงเป็นอสุได้บ้าง ทั้งอะมุและอสุมีกะต่อท้ายเป็นอะมุกะ อสุกะ แจกตามแบบยศัพท์ทั้งสามลิงค์มีใช้มาก อัพยยศัพท์ ศัพท์จำพวกหนึ่งจะแจกด้วยวิภัตติทั้งเจ็ด แปลงรูปไปต่างๆ เหมือนนามทั้งสามไม่ได้ คงรูปอยู่เป็นอย่างเดียว เรียกว่าอัพยยศัพท์ มีสามประเภทคือ อุปสรรคหนึ่ง นิบาตหนึ่ง ปัจจัยหนึ่ง อุปสรรค อุปสรรคนั้นสำหรับใช้นำหน้านามและกิริยาให้วิเศษขึ้น เมื่อนำหน้านามมีอาการคล้ายคุณศัพท์ เมื่อนำหน้ากิริยามีอาการคล้ายกิริยาวิเศษณะ อุปสรรค 20 ตัว อติยิ่งเกินล่วง อธิยิ่งใหญ่ทับ อนุน้อยภายหลังตาม อปะปราดหลีก อปิหรือปิใกล้บน อภิยิ่งใหญ่จำเพาะข้างหน้า อวะหรือโอลง อาทั่วยิ่งกลับความ อุขึ้นนอก อุปะเข้าไปใกล้มั่น ทุชั่วยาก นิเข้าลง นิไม่มีออก ปะทั่วข้างหน้าก่อนออก ปฏิเฉพาะตอบทวนกลับ ปรากลับความทำให้ตรงกันข้าม ปริรอบวิวิเศษแจ้งต่างสังพร้อมกับดีสุดีงามง่าย นิบาตนิบาตนั้นสำหรับลงในระหว่างนามศัพท์บ้างกิริยาศัพท์บ้างบอกอาลัปนะการที่ปริเฉทอุปไมยปฏิเสธ ความได้ยินเล่าลือความปริกัปความถามความรับความเตือนเป็นต้น นิบาตบอกอาลัปนะ ยัคเคสรวมชีพขอเดชะ ภันเต ภทันเต ข้าแต่ท่านผู้เจริญ พะเนแน่พระนายอัมโพ แน่ท่านผู้เจริญอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุ เรอเรเวยโวยเหเฮ้ยเช แน่แม่แน่สาวใช้ นิบาตบอกการอัฏฐะครั้งนั้นปาโตเช้าทิวาวันสายังเย็นสุเวในวันฮิโยวันวานสเววันพรุ่งสัมปติบัดเดี๋ยวนี้อายติงต่อไป นิบาตบอกที่อุทธังเบื้องบนอุปริเบื้องบนอันตราระหว่างอันโตภายในติโรภายนอกพหิภายนอกพหิทาภายนอกพหิราภายนอกอะโทเบื้องต่ำเหตถาภายใต้โอรังฝั่งในปารังฝั่งนอกหุรังโลกอื่นสัมมุขาต่อหน้าปรัมมุขาลับหลังระโหที่ลับ นิบาตบอกปริเฉทกีวะเพียงไรยาวะเพียงใดตาวะเพียงนั้นยาวะเทวะเพียงใดนั่นเทียวตาวะเทวะเพียงนั้นนั่นเทียวยาวะตามีประมาณเพียงใดตาวะตามีประมาณเพียงนั้นกิตตาวตามีประมาณเท่าใดเอตาวตามีประมาณเท่านั้นสมันตารอบคอบโดยรอบ นิบาตบอกอุปมาอุปไมยวิยะราวกะอิวะเพียงดังยถาฉันใดเสยถาฉันใดตถาฉันนั้นเอวังฉันนั้นนิบาตบอกประการเอวังด้วยประการนั้นตถาด้วยประการนั้นกถางด้วยประการไร นิบาตบอกปฏิเสธนะไม่โนไม่มายาวะเทียวเอวะนั่นเทียววินาเว้นอะลังพออย่าเลยนิบาตบอกความได้ยินเล่าลือกิระได้ยินว่าขะลุได้ยินว่าสุทังได้ยินว่านิบาตบอกปริกัปเจหากว่ายะทิผิว่าสเจท่าว่าอาถะท่าว่าอัปเปวนามะชื่อแม้ไฉนยันนูนะกระไรหนอนิบาตบอกความถามกิงหรืออะไรกะถังอย่างไรกะจิแลหรือนุหนอนะนุมิใช่หรืออุทาหุหรือว่าอาทูหรือว่าเสยถีทางอย่างไรนี้ นิบาตบอกความลับ อามะเออ อามันตาเออ นิบาตบอกความเตือน อิงคะ เชิญเถิด หันทะ เอาเถิด ตักคะ เอาเถิด นิบาตสำหรับผูกศัพท์และประโยคมีอรรถเป็นอเนก จะ ด้วย อนึ่ง ก็จริงอยู่ วา หรือบ้าง หิ ก็จริงอยู่ เพราะว่า ตุ ส่วนว่าก็ ปนะ ส่วนว่าก็ อปิ แม้บ้าง อปิจะ เออ ก็ อีกอย่างหนึ่ง อทวา อีกอย่างหนึ่ง นิบาตสักว่าเป็นเครื่องทำบทให้เต็ม นุ หนอ สุ สิ เว เวย โว โว้ย โข แล วตะ หนอ หเว เวย นิบาตมีเนื้อความต่างๆ อัญญทัตถุ โดยแท้ อโถ อนึ่ง อัทธา แน่แท้ อวัสสัง แน่แท้ อโห โอ อารา ไกล นีจัง ต่ำ นูนะ แน่ นานา ต่างๆ ปัจฉา ภายหลัง ปัฏฐายะ จำเดิม ปภูติ จำเดิม ปุนะ อีก ปุนะปุนัง บ่อยๆ ภิโย ยิ่ง ภิโยโส โดยยิ่ง อาวี แจ้ง อุจจัง สูง อิติ เพราะเหตุนั้น ว่าดังนี้ ด้วยประการนี้ ชื่อ กิญจาปิ แม้หน่อยหนึ่ง แม้โดยแท้ กวจิ บ้าง มิจฉา ผิด มุทา เปล่า มุสา เท็จ สกิง คราวเดียว สัตตักขตุง 100 ครั้ง สัทธิง พร้อมกับ สนิกัง ค่อยๆ สยัง เอง สหกับ สามัง เอง นิบาตบางตัวใช้เป็นคุณนามแจกได้สามลิงค์ เช่น อุจจะ นีจะ เป็นต้น ปัจจัย ปัจจัยนั้นสำหรับลงท้ายนามศัพท์เป็นเครื่องหมายวิภัตติบ้าง ลงท้ายธาตุเป็นเครื่องหมายกิริยาบ้าง ปัจจัยที่ลงท้ายนามศัพท์และกิริยาศัพท์มี 17 ตัวดังนี้ โตปัจจัย เป็นเครื่องหมายตติยาวิภัตติ แปลว่า โดย ตาม ข้าง ทาง เป็นเครื่องหมายปัญจมีวิภัตติ แปลว่า แต่ จาก กว่า เหตุ เพราะ ดังนี้ สัพพะโต แต่ทั้งปวง อัญญะโต แต่อื่น อัญญตระโต แต่อันใดอันหนึ่ง อิตระโต แต่นอกนี้ เอกะโต ข้างเดียว อุภะโต สองข้าง ปะระโต ข้างอื่น ตะโต แต่นั้น เอโต อะโต แต่นั่น อิโต แต่นี้ อปะระโต ข้างอื่นอีก ปุระโต ข้างหน้า ปัจฉโต ข้างหลัง ทักขิณโต ข้างขวา วามะโต ข้างซ้าย อุตตระโต ข้างเหนือ อธระโต ข้างล่าง ยะโต แต่ใด อะมุโต แต่โน้น กตระโต แต่อะไร กุโต แต่ไหน ปัจจัยทั้งหลาย คือ ตระ ตถะ หะ ทะ ทิ หิง หัง หิญ จะ นัง วะ เป็นเครื่องหมายสัตตมีวิภัตติ แปลตามสัตตมีดังนี้ สัพพัตระ ในทั้งปวง สัพพัตถะ ในทั้งปวง สัพพทิ ในทั้งปวง อัญญตระ ในอื่น อัญญถะ ในอื่น ยตระ ในใด ยัตถะ ในใด ยะหิง ในใด ยะหัง ในใด ตัตระ ในนั้น ตัตถะ ในนั้น ตะหิง ในนั้น ตะหัง ในนั้น อัตระ ในนี้ อัตถะ ในนี้ เอกัตระ ในเดียว เอกัตถะ ในเดียว อุภยัตระ ในทั้งสอง อุภยัตถะ ในทั้งสอง เอตถะ ในนี้ อิทะ ในนี้ อิหะ ในนี้ กุตระ ในไหน กัตถะ ในไหน กุหิง ในไหน กะหัง ในไหน กุหิญจะนัง ในไหน กะวะ ในไหน ปัจจัยทั้งหลายคือ ทา ทานิ ระหิ ทุนา ทาจะนัง ชะชะ ชะชุ เป็นเครื่องหมายสัตตมีวิภัตติลงในกาลดังนี้ สัพพทา ในกาลทั้งปวง สทา ในกาลทุกเมื่อ เอกทา ในกาลหนึ่งบางที ยะทา ในกาลใดเมื่อใด ตทา ในกาลนั้นเมื่อนั้น กะทา ในกาลไรเมื่อไร กทาจิ ในกาลไหน ในกาลบางคราว อิทานิ ในกาลนี้ เดี๋ยวนี้ เอตระหิ ในกาลนี้ เดี๋ยวนี้ กะระหจิ ในกาลไหนๆ บางครั้ง อทุนา ในกาลนี้ เมื่อกี้ กุทาจะนัง ในกาลไหน อัชชะ ในวันนี้ สัชชุ ในวันมีอยู่วันนี้ ปรัชชุ ในวันอื่น อปรัชชุ ในวันอื่นอีก ปัจจัยที่เป็นกิริยากิจห้าตัวคือ ตะเว ตุง ตูนะ ตะวา ตะวานะ กับทั้งปัจจัยที่อาเทศออกจากตวา เป็นอัพยยะ แจกด้วยวิภัตติไม่ได้ มีอุทาหรณ์ดังนี้ กาตะเว เพื่ออันทำ กาตุง ความทำ เพื่ออันทำ กาตูนะ ทำแล้ว กัตตวา ทำแล้ว กัตตวานะ ทำแล้ว จบนามและอัพยยศัพท์